เหรียญเสด็จนิวัติพระนคร เหรียญเสด็จนิวัติพระนครเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกรุ่นแรกของรัชกาลที่ 9 ที่ผลิตออกมาเพื่อเป็นที่ระลึกที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย พร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หลังจากพระดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และประเทศในทวีปยุโรป การเยือนครั้งนี้เป็นการเยือนครั้งใหญ่ รวม 14 ประเทศ เพื่อเจริญราชไมตรีระหว่างประเทศไทยกับมิตรประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น กรมธนารักษ์ได้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกการเสด็จเยือนต่างประเทศขึ้น มี 3 ชนิดคือ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เนื้อทองแดงนิกเกิล เหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบ เนื้อทองคำ และเนื้อเงิน เหรียญรูปเสมาสำหรับห้อยคอ เนื้อเงินกะไหล่ทอง ผู้ปั้นแบบเหรียญ ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ด้านหน้า กลางเหรียญ เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย เบื้องบนเป็นตราพระราชสัญลักษณ์จักรี หรือตราราชวงศ์จักรี ขนาบด้วยลายกนก เบื้องล่างมีข้อความว่า เสด็จนิวัติพระนคร ด้านหลังเป็นตราแผ่นดิน ยอดไม่มีรัศมี ริมขอบมีข้อความว่า รัฐบาลไทย พ.ศ. 2504 ด้านหลังมีเลขไทย 1 และด้านขวามีเลขอาหรับิก 1 เบื้องล่างมีคำว่า บาท เหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบ ด้านหน้าเหรียญมีพระบรมรูปครึ่งพระองค์ทั้งสองพระองค์ ที่ขอบเหรียญมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เบื้องบนมีเลข 9 อยู่ภายใต้มหามงกุฎมีรัศมี ด้านหลังเหรียญมีข้อความว่า ที่ระลึกในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาและทวีปยุโรป พุทธศักราช 2503 ด้านหลังพระมหามงกุฎมีห่วงสำหรับห้อยกับแพรแถบกว้าง 3.8 เซนติเมตร แพรแถบ มีหลายสีซึ่งมีความหมายดังนี้ สีขาวหมายถึงสีแห่งวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชอยู่ตรงกลาง สีฟ้าหมายถึงสีแห่งวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สีเหลืองเป็นสีประจำราชวงศ์จักรี สีน้ำเงินหมายถึงสีแทนทวีปยุโรป สีแดงหมายถึงสีแทนทวีปอเมริกา ตามหลักฐานของกีฬาโอลิมปิก เหรียญเสมาที่ระลึกสำหรับห้อยคอ ด้านหน้า เป็นพระบรมรูปคู่ของทั้งสองพระองค์ เบื้องบนมีลวดลายเป็นตัวอักษรย่อพระนามทั้งสองพระองค์ คือ พอ.สก.อยู่ภายใต้พระมหามงกุฎมีรัศมี ด้านหลัง มีข้อความว่า ที่ระลึกในการเสด็จพระราชดำเนิน เยือนสหรัฐอเมริกาและทวีปยุโรป พุทธศักราช 2503 เช่นเดียวกับเหรียญประดับแพรแถบ และขอนำวิดีโอบางส่วนที่รัฐบาลจัดทำขึ้นในวาระเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์
พุทธศักราช 2503 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศในทวีปยุโรปและสหรัฐอเมริกา รวมทั้งสิ้น 14 ประเทศ ด้วยทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของมิตรภาพที่นานาประเทศควรมีต่อกัน พระอัจฉริยภาพในพระราชดำรัสและพระจริยวัตรอันงดงามที่ปรากฏต่อสายตานานาประเทศในครั้งนั้น เป็นที่กล่าวขวัญถึง ไม่ว่าจะเสด็จพระราชดำเนินไปบ้านเมืองใด จะมีประชาชนมาเฝ้ารอรับเสด็จอย่างเนืองแน่น เพื่อชื่นชมพระมหากษัตริย์และพระราชินีจากประเทศไทย กระทั่งเสด็จนิวัติพระนคร เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2504 กรมธนารักษ์ได้ผลิตเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก และเหรียญที่ระลึกประดับแพรแถบ เพื่อเป็นที่ระลึกในวโรกาสนั้น
นับว่าเป็นเหรียญที่ระลึกประวัติศาสตร์รุ่นหนึ่ง